สวัสดีครับผมดรเอกนะครับเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยแล้วก็พัฒนาของ zen innovation ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของกลุ่มสารอาหารนะครับที่เราสามารถใช้ในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้นะครับ ในเรื่องของการดูแลน้ำหนักนะครับหลายๆท่านนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะมีปัญหาที่คลาสสิกเหมือนกันนั่นก็คือทำยังไงนะครับที่มีไขมันส่วนเกินเยอะๆเหล่านี้เราจะเอามันออกไปนะฮะจากร่างกายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับยิ่งถ้าหากว่าเราสามารถจะนั่งเฉยๆแล้วเนี่ยไขมันออกจากร่างกายได้ด้วยเนี่ยจะยิ่งดีมากเลยนะครับสำหรับในผลิตภัณฑ์ของ สรินเซ่นะครับก็จะมีเรื่องของสารอาหารที่ช่วยสำหรับคนที่ต้องการดูแลน้ำหนักแล้วก็กำจัดไขมันส่วนเกินนะครับนั่นก็คือมีสารประกอบหลักๆเลยนะครับที่เดี๋ยววันนี้จะคุยกันโดยประมาณสักสามตัวด้วยกันนะครับตัวแรกเลยนะครับก็คือเป็นกลุ่มของสารสกัดครับที่มาจากกระชายดำครับกระชายดำเนี่ยนับเป็นสมุนไพรนะครับที่มีการใช้มานานนะครับมีส่วนของสารที่เราเรียกว่าเป็นไบโอฟลาโวนอยด์นะครับที่ค่อนข้างเยอะซึ่งกลุ่มนี้นะครับสามารถที่จะ ไปช่วยในการจัดการกับไขมันด้วยระบบของการไปกระตุ้นเอนไซม์ครับซึ่งเป็นกลุ่มของเอนไซม์ใหญ่นะครับที่ใช้ในการควบคุมเรื่องของการเผาผลาญไขมันครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีส่วนช่วยในการควบคุมเรื่องของไขมันพวกคอเลสเตอรอลด้วยเช่นเดียวกันนะครับในการที่เราจะ จัดการกับไขมันได้อย่างดีนะครับการที่เรามีตัวกระตุ้นให้การ ละลายไขมันหรือว่าเผาผลาญไขมันอย่างเดียวเนี่ยจะไม่เพียงพอนะครับดังนั้นสิ่งที่ สรินเซ่ใส่เข้าไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของการใส่ตัวช่วยพาไขมันเข้าสู่ในระบบของการเผาผลาญนั่นคือ L-Carnitine ครับ L-Carnitine เป็นอีกหนึ่งกรดอะมิโนนะฮะที่สำคัญนะครับที่เราสามารถสร้างขึ้นได้เองนะครับในร่างกายนะครับแต่เวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะสร้างได้น้อยลงนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับ L-Carnitine เนี่ยจะได้มาจากตัวของเนื้อสัตว์แต่ทีนี้ถ้าจะกินเนื้อสัตว์เพื่อให้ได้ L-Carnitine มากๆนะครับเราก็จะมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจแทนนะครับดังนั้นการใช้การเสริมอาหารด้วยตัว L-Carnitine ก็จะเป็นหนึ่งในตัวช่วยที่ดีครับอีกหนึ่งส่วนครับที่สำคัญแล้วก็จำเป็นในเรื่องของการ ลดไขมันนั่นก็คือเรื่องของการทำงานของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้นะครับโดยเฉพาะยิ่งคือผลผลิตที่มาจากการหมักของตัวจุลินทรีย์นะครับที่อยู่ในลำไส้นั่นก็คือตัวของ postbiotic ตัว postbiotic นะครับต้องบอกว่ามีหน้าที่แล้วก็มีส่วนที่สำคัญในการจัดการกับโครงสร้างแล้วก็จัดการกับเรื่องของการเผาผลาญในร่างกายในหลายๆระบบทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราใช้ตัวของ Apple Cider Vinegar ก็เป็นตัวช่วยในการเพิ่มตัวของ postbiotic ในตัวของลำไส้ในงานศึกษานะครับทางด้านวิจัยเนี่ยเราพบว่าตัวของ Apple Cider Vinegar เนี่ยจะมีส่วนช่วยนะครับในเรื่องของการกำจัดไขมันโดยเฉพาะยิ่งคือตัวของคอเลสเตอรอลครับนอกจากนี้แล้วนะครับที่เป็นงานศึกษาที่ชัดเจนมากเลยก็คือเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมีปัญหาหนักใจในเรื่องของการกินพวกน้ำตาลเยอะหรืออาหารที่มีแป้งมากและน้ำตาลในเลือดสูงนะครับและยัง control ได้ยากเราสามารถใช้ตัวของ Apple Cider Vinegar นั้นช่วยในเรื่องของการ control แล้วก็ จัดการเรื่องของน้ำตาลส่วนเกินตรงนี้ได้นะครับดังนั้นในสามประสานนี้นะครับสามารถหาได้จากในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็น SRINSE ครับก็สามารถช่วยในการดูแลเรื่องของการควบคุมน้ำหนักของท่านโดยรวมได้ครับ